รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการใต้ร่มโพธิ์ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ทางสถานีไทยทีวีโกลบอลเน็ตเวิร์กออกอากาศพร้อมกัน 177 ประเทศ ทุกวันอาทิตย์ที่ 2 และอาทิตย์ที่ 4 ของเดือน เวลา 10.30 น วันนี้ขอนำเสนอเรื่องข้ออักเสบรูมาตอยด์ ข้ออักเสบรูมาตอยด์เป็นโรคที่เกิดจากการตอบสนองของระบบภูมิต้านทานของร่างกายของตนเองไวเกินเกณฑ์ปกติ เกิดการต่อต้านกับเยื่อข้อต่อทำให้เกิดการอักเสบอย่างรุนแรง อาการนี้มักเกิดในบริเวณข้อต่อนิ้วมือ นิ้วเท้า ข้อเข่า ข้อเท้า ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ทำการรักษา อวัยวะส่วนที่เป็นอาจเสียรูปได้อย่างชัดเจน ลักษณะของอาการควรสังเกตว่าคุณเป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์แล้วหรือยัง ควรสังเกตอาการดังนี้นะคะ ปวดเมื่อยตามข้อนิ้วมือนิ้วเท้า พร้อมกันทั้งสองข้าง มีอาการไข้ต่ำๆในช่วงที่ท่านเกิดการอักเสบ ข้อบวมแดงและมีอุณหภูมิร้อนบริเวณที่อักเสบ เมื่อท่านผู้ชมมีอาการดังกล่าวมาข้างต้น อย่าละเลยนะคะ แนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อรักษาและขอคำแนะนำอย่างถูกต้อง จากนั้นท่านผู้ชมต้องกลับมาดูแลเรื่องอาหารการกินของท่านเอง ซึ่งอาหารที่มีประโยชน์จะมีผลต่อการรักษาและป้องกันโรคนี้ค่ะ หอยนางรมวันละประมาณ 5-6 ตัว ซึ่งในอาหารประเภทนี้จะมีสารอาหารประเภทสังกะสี เมล็ดทานตะวัน วันหนึ่งก็ปริมาณก็ประมาณกำมือ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ เห็ดหอม วันหนึ่งประมาณ 4-5 ดอก นมถั่วเหลือง ซึ่งนมถั่วเหลืองนั้นอาจจะมีสารกรดโฟลิกวันละ 2 แก้ว แล้วก็การออกกำลังกายก็ไม่ควรหักโหม เพราะว่าถ้าคุณออกกำลังกายโดยหักโหมนั้น มันอาจจะทำให้คุณมีอาการของโรคนี้กำเริบขึ้น ควรจะเลือกการออกกำลังกายที่ไม่กระทบกระเทือนในส่วนที่คุณอักเสบ เมื่อคุณออกกำลังกายอย่างถูกต้อง ทานอาหารอย่างถูกต้องตามที่แนะนำมา คิดว่าการรักษาโรคนี้จะหายในเร็ววัน ศูนย์ปาล์มฟาร์มนก จังหวัดฉะเชิงเทรา 080 587 1911
เป็นสิวหัวหนองเรื้อรัง คิดถึงสบู่สมุนไพรงามพลัน โทร 081 714 7340
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081 983 0400
ขอขอบคุณ คอนโดหรู ติดริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ 081 714 7340 ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 0819830400 วัดสมานรัตนาราม ริมสายน้ำบางปะกง ไหว้พระหลวงพ่อโต บูชาพระพรหมองค์ใหญ่ สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางประทานบุตรแห่งโชคลาภ ขอพรกับองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 0819830400
ขอเชิญบูชาพระบรมสารีริกธาตุบนกระทงใหญ่ยักษ์กลางสายน้ำบางปะกง สวดมนต์ข้ามปี 31 ธันวาคมนี้ ณ วัดสมานรัตนาราม 0819830400
วัดสมานรัตนาราม ริมสายน้ำบางปะกง ไหว้พระหลวงพ่อโต บูชาพระพรหมองค์ใหญ่ สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางประทานบุตรแห่งโชคลาภ ขอพรกับองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 0819830400 ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 0819830400 วัดสมานรัตนาราม ริมสายน้ำบางปะกง ไหว้พระหลวงพ่อโต บูชาพระพรหมองค์ใหญ่ สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางประทานบุตรแห่งโชคลาภ ขอพรกับองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 0819830400
ท่านผู้ชมคะช่วงต่อไปรายการขอนำท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งดีๆซึ่งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงไปดูสิคะว่ามีอะไร
แต่ว่าเห็นเราทั้งสองคนแบบนี้ทั้งทีต้องมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอาหารการกินมาฝากใช่ไหมจ๊ะน้องมุกจ๋า
แน่นอนค่ะ
เราอยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แพแม่น้ำค่ะ ร้านอาหารแพแม่น้ำที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับมาสรรหาเมนูอร่อยอร่อยที่มีกว่า 400 เมนูเรารับประทานกันทั้งปีก็ยังไม่หมดแน่นอนนะครับ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าปีหนึ่งมี 365 วัน
ถูกต้องแล้วนะครับรับประทานกันทุกวันเถอะไม่มีเบื่อนะครับเมนูกว่า
ค่ะ
400 ไม่ซ้ำกันสักวันอย่างได้เลย
ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะของเนี่ยสดใหม่ทุกวันค่ะ
และวันนี้น้องมุกจ๋าจะพาพี่เข้มไปรับประทานเมนูอะไรดีเอ่ย เรารับประทานกันสัตว์น้ำสัตว์ทะเลกันทุกสัปดาห์แต่ก็ไม่เคยเบื่อสักที
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็เลยรวบรวมค่ะ ยกทะเลมาไว้ที่นี่เลยใช่ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นทะเลแบบภาคอีสานนะคะ
ทะเลเอาเหรอมันจะไม่เค็มตายเหรอน้องมุกจ๋า ทะเลอีสานเดี๋ยวก่อนพี่ก็เริ่มงง
มันจะไม่ใช่ทะเลใต้ไง
เอาเหรอพี่เริ่มงงทะเลภาคอีสานภาคอีสานเป็นทะเลเหรอ
อ่ะ ไม่มีค่ะ แต่ว่านี่เป็นเมนูไงคะก็คือ
อ๋
ลาบทะเลค่ะ
อลาบทะเลเอาน้ำทะเลไปไว้ที่ภาคอีสาน
ใช่ ก็เลย
มันก็เค็มแย่นะสิน้องมุกจ๋า
มันก็เลยลาบไงคะ
ลาบเขาเลยลาบเลยหน้ากองงั้นเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำลาบทะเลกันสดๆในครัวกันแล้วกันว่าวิธีการทำยากง่ายขนาดไหนไปดูเลย
ลาบไปเลย
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้งแถลงไข ตำนานวัดสมานอยู่ไม่ไกล กรุงเทพไปฉะเชิงเทราเข้าริมคลองวัดสมานรัตนารามตามความเดิ มริเริ่มก่อสร้างปี2
เอาละพร้อมแล้วครับน้องมุกที่เราจะมารับประทานลาบทะเลกันให้ฟินกันทั้งบ้านทั้งเมืองอยู่ไหนนะเมนูนี้
แน่นอน มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่คือลาบสาธุ
เลย แล้วก็ ตรงค่ะ
วางเถอะ
เก่งมาก
อุ้ยวางเป็นด้วยวางเป็นด้วย
เป็นไงล่ะ
ลาบทะเลแล้ว <laughs> ไม่ยอมวางง่ายๆเอาไม่เป็นไรงั้นถือไว้ถือไว้เอาวาง
วางเฉย
เนี่ย อ๋อถ่ายอ๋อ
กล้องอยู่นู่น
อ๋อไปถ่ายกล้องถ่ายกล้อง
ค่ะไง
ใช่
ค่ะ
ตากล้อง
อ๋อตากล้องตากล้องแล้วยายกล้องไปไหนเอาไม่ใช่
นี่ตา ดูกล้อง ปล่อยแล้วนี่คือลาบทะเลโอ้เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย ดูซิดูซิดูซิ
ปกติเราไม่ค่อยเห็นเนี่ยแบบนี้เนาะ
ไม่ค่อยได้รับประทานคือลาบส่วนใหญ่อย่างที่บอกไม่ค่อยมีการทำเอาสัตว์น้ำมาทำนะครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไม่เอานะ
ค่ะ หนึ่งสองสามอ้ามไปเลย เป็นไงคะรสชาติ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะมารับประทานอาหารอร่อยอร่อยท่ามกลางบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถมาได้ค่ะที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะโดยร้านอาหารแพแม่น้ำนะคะก็จะอยู่ที่แพแรกเลยค่ะใกล้เคียงกับตรงจุดพิกัดนะคะก็คือเจ้าแม่กวนอิมค่ะปางประธานบุตรค่ะซึ่งลงมาเนี่ยก็เห็นร้านอาหารแพแม่น้ำเป็นแพแรกเลยค่ะ
และก็รับประทานอาหารที่นี่นะครับน้องมุกจ๋า
ค่ะ
อิ่มอร่อยได้บุญเพราะอะไรเอ่ย
ค่ะทั้งอิ่มอร่อยแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะเนื่องจากว่ารายได้นะคะก็จะนำไปสมทบทุนค่ะสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับและที่สำคัญนะ เรามีเรื่องของการ ทำบุญใหญ่
ค่ะทำบุญใหญ่อีกด้วย
ก็คือการไถ่ชีวิตโคกระบือ
ค่ะ
รายละเอียดเป็นไงจ๊ะ
รายละเอียดนะคะก็ท่านผู้ชมนะคะก็จะสามารถมาไถ่ชีวิตโคกระบือกันได้ค่ะที่วัดสมานรัตนารามค่ะเพราะว่าโคกระบือเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่แบบอยู่คู่กับคนไทยมานานนะคะแล้วแบบทำนาแล้วก็ใช้ควายไถนาในสมัยก่อน่ค่ะ
ใช่ ใช โดยเฉพาะเกษตรกรเนาะต้องเกี่ยวข้องกับสัตว์อย่างวัวอย่างควายเนี่ยกันตลอดเวลาครับก็ฝากด้วยแล้วกันใครอยากมาร่วมทำบุญ
ใช่ค่ะ
เชิญได้เลยครับที่วัดสมานรัตนาราม
วัดสมานรัตนารามค่ะ
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
จังหวัด ถูกต้องแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมมารับประทานเมนูอะไรอีก จะเด็ดสระติขนาดไหนจะ
ใช่
perfect จะเลิศเลอขนาดไหนต้องติดตามในสัปดาห์หน้าแล้วกันสัปดาห์นี้แหมรับประทาน ลาบทะเลกันต่อดีกว่า อร่อยมากน้องมุกจ๋า
ค่ะ
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
ร้านดอกไม้สวัสดิการรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามเชิญร่วมปฏิบัติธรรมประจำเดือนทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สัปดาห์ที่2ของเดือนณวัดสมานรัตนาราม 0819830400 โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400
กดดอกจัน 679 สี่เหลี่ยมโทรออก ท่านก็มีส่วนได้ร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม ครั้งละ 50 บาทเฉพาะ True และ AIS ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 0819830400 วัดสมานรัตนาราม ริมสายน้ำบางปะกง ไหว้พระหลวงพ่อโต บูชาพระพรหมองค์ใหญ่ สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางประทานบุตรแห่งโชคลาภ ขอพรกับองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 0819830400 ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 0819830400
ขอเชิญบูชาพระบรมสารีริกธาตุบนกระทงใหญ่ยักษ์กลางสายน้ำบางปะกง สวดมนต์ข้ามปี 31 ธันวาคมนี้ ณ วัดสมานรัตนาราม 0819830400
ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 0819830400 วัดสมานรัตนาราม ริมสายน้ำบางปะกง ไหว้พระหลวงพ่อโต บูชาพระพรหมองค์ใหญ่ สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางประทานบุตรแห่งโชคลาภ ขอพรกับองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 0819830400
เชิญท่านผู้ชมรับฟังคติธรรมอันเป็นมงคลจากท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
อีกข้อธรรมหนึ่งนั้นก็คือสามารถที่จะเอามาใช้ในยามนี้ก็คือเรื่องของบุพการีกับกตัญญูกตเวที ในข้อธรรมนี้อาตมานั้นมักจะพูดให้เป็นประจำหรือว่ามักจะเทศหรือว่ามักจะบอกให้หลายๆคนนั้นคอยตระหนักนึกเพราะในเรื่องของบุญกุศลในข้อธรรมนี้มีมาก สามารถที่จะบันดาลผลให้บุคคลที่ได้รักษาข้อธรรมนี้เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็มากมาย ก็คือเรื่องของบุพการีก็คือบุคคลที่ได้ทำการอุปการะเลี้ยงดูหรือว่าช่วยเหลือเราโดยไม่ได้คิดหวังผลตอบแทน คือช่วยด้วยจิตใจอันเมตตาแล้วก็บริสุทธิ์นั่นเอง ยกตัวอย่างก็คือพ่อแม่หรือปู่ย่าตายาย หรือบุคคลที่เขาสงเคราะห์ส่งเสริมเลี้ยงดู ให้เรานั้นได้ดิบได้ดีนั่นเอง เมื่อเราได้รับประโยชน์ อันบุคคลเหล่านั้นที่ได้ช่วยเหลือส่งเสริมเราแล้ว เราก็มีความกตัญญูกตเวที คือความระลึกถึงบุญคุณของท่าน แล้วก็ทำการตอบแทนบุญคุณของท่าน เช่นบุตรก็ระลึกถึงในคุณบิดามารดาผู้เลี้ยงดูเรามา อันนี้เราก็พึงทำตนนั้นให้เป็นคนดี คือไม่กระทำผิด แล้วก็ตั้งใจประกอบกิจการงานถึงเวลาการศึกษาเล่าเรียนนั้นก็เล่าเรียนจบกับการเล่าเรียนก็ประกอบอาชีพการงานที่สุจริต อันนี้แล้วก็ช่วยเหลือยามเมื่อท่านเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแก่เฒ่าชราอันนี้ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณที่เรียกว่าเป็นคุณธรรมของบุคคลที่หายากยิ่งในโลกนี้ การที่เราเองนั้น จะเป็นคนดีในสังคมได้ต้องอาศัยเรื่องของความกตัญญูกตเวทีคุณธรรมสองประการนี้เป็นเครื่องควบคู่กันก็จะยังชีวิตของเรานั้นให้ไม่ตกต่ำ เวลาเราจะไปที่ใด เราเองนั้น มีคุณธรรมในข้อนี้คนทั้งหลายก็เมตตารักใคร่ก็ต่อบุญต่อกุศลไปได้
ในท้ายแห่งรายการนั้นก็ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่า นัตถิโลเก อานินทิโตผู้ไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลก ในความข้อนี้นั้นก็แปลความหมายว่าบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ จะไม่มีใครเลยที่จะไม่ถูกนินทาย่อมมีด้วยกันทุกคนการนินทานั่นก็คือการเอาคำพูดที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนั้นไปพูดลับหลังหรือภายหลังเรียกว่าการนินทาฉะนั้นในความข้อนี้นั้นเนี่ยถ้าเราเองนั้นเข้าใจโลกธรรมในเรื่องของการนินทาว่าร้ายกันเราก็จะเข้าใจว่าเราจะทำดีอย่างไรก็ไม่พ้นจากข้อครหานินทาของบุคคลที่เขายังไม่เข้าใจถ้าเราเองนั้นมุ่งมั่นอยู่ในคุณงามความดีเรามันไม่ย่อท้อในการที่จะทำคุณงามความดีความดีนั้นก็ต้องปรากฏคนจำนวนที่เขายังไม่รู้พอนานไปเขาก็ย่อมได้รู้เช่นเดียวกันฉะนั้นคำนินทาเหล่านั้นก็จะไร้ผลฉะนั้นบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ต้องทำใจเสียว่าการที่เรานั้นถูกนินทาถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงเราก็จงอย่าไปให้ความสนใจถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่จริงเราก็จงนำมาแก้ไขให้ถูกต้องอันนี้ก็เรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือว่าถ้าหากว่าเราทำความไม่ดีแล้วเขาไปนำไปนินทาอันนี้ก็หมายความว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นต้องปรับปรุงแก้ไขเพราะไม่เช่นนั้นการนินทานั้นก็จะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้ ฉะนั้นเราเองนั้นก็ขอให้ทุกคนนั้นได้ระลึกถึงหลักการปฏิบัติตนนั้นเป็นสำคัญเมื่อเราทำความดีความดีก็ย่อมปรากฏให้เห็นในภายหลังไม่ช้าหรือเร็วก็ย่อมปรากฏอยู่แล้วก็ขอเจริญพร
ขอขอบคุณวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 081-983-0400 ขอเชิญร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ ณ วัดสมานรัตนาราม 081-983-0400
ขอเชิญร่วมงานสวดมนต์ข้ามปี ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400
รายการใต้ร่มโพได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ ท่านสามารถชมรายการนี้ย้อนหลังผ่านทาง YouTube สำหรับวันนี้รายการใต้ร่มโพต้องลาท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ